สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กหงส์นะครับ คลิปนี้อยู่กับผมแจ็คกี้แล้วก็คุณตังกุยนะครับ
ครับผม
ก็เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตในช่วงเดือนนี้
อ่า
ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ
อ้าว
ก็เป็นนักเตะที่ต้องไปเล่นทีมชาติหลักๆ 2 คนของลิเวอร์พูลก็คือโมซาลาห์ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นหรือแอฟคอน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็วาตารุเอนโดทีมชาติญี่ปุ่นในเอเชียนคัพซึ่ง 2ทัวร์นาเมนต์นี้เป็น
ใช่ อ่า
ทัวร์นาเมนต์ พิเศษที่ฟีฟ่าได้จัดให้อยู่เป็นฟีฟ่าเดย์สำหรับปีพุทธศักราช 2567 หรือ 2024
ใช่คือ
สนับสนุนโดย Suzuki Triple Bonus Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์อัลฟาโวเลนติสโดดเด่นทุกความเป็นคุณ บอดี้แบ็กเลซูกา หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
เมื่อคุณดื่มแล้วไปขับรถ แอลกอฮอล์จะทำให้สมองตอบสนองช้าลง เอายังไงนะท้ายรถอะ คือ ดื่มเหล้าเมาถึงสมอง ดื่มไม่ขับจากสสส.
ปกติคือฟีฟ่าเนี่ยก็อยากให้ ฟุตบอลรายการทัวร์นาเมนต์แบบนี้ ไปอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันก็คือกลางปีแต่ว่าพอ
ไม่ได้
หลักในทางปฏิบัติจริงๆแล้วมันทำไม่ได้อย่างแอฟริกาเนี่ย
โอ้แอฟริกานี้ไม่ได้เลย
แอฟริกาทำไม่ได้จริงๆมันอันตรายกับนักฟุตบอล
ร้อนมากร้อน โอ้ยมันไปแกะ40
ใช่
เพราะนั้นก็ขาด2คนนี้นะฮะเอานี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันว่า เจอร์เก้นคล็อปจะแก้ยังไงคือเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขาคงมีแผนอยู่แล้วล่ะแต่เราก็ไปเจาะดูที่ว่าเอ๊ะ
อืม
JK เขาจะ ปรับยังไง
อืมนะ
เมื่อ ก่อนหน้านี้คลิปที่แล้วคุณกุ๋ยก็ได้พูดถึงเรื่องการปรับตำแหน่ง
ครับ
ปีกขวาซึ่งไม่มีโมซาลาห์
อืม
ในหลายๆเกมที่เราได้เห็น
อ่า
อย่างในฟุตบอลคาริงขออภัยคาราบาวคัพหรือลีกคัพ
ครับ
เราก็จะเห็นบทบาทของนักเตะอยู่คนหนึ่งซึ่งจะไปเล่นทางด้านขวา
อืมก็คือฮาวิเอเลียตนะครับแล้วก็ ผลงานของเอเลียตเนี่ย ก็น่าจะตอกย้ำความมั่นใจของคล็อปในการที่จะใช้เอเลียตแทนซาร่าในช่วงเดือนมกราคม
ครับ
ตรงนี้ยังเป็นแค่การคาดการณ์นะพี่หนุ่มแต่ว่าเอาลองมองจริงๆเนี่ย คนที่จะไปเล่นแทนซาร่ามันยังมีคนอื่นอีกไหมก็เป็นไปได้เพราะว่าข้างหน้ามันยังมีหลายคน
ก็ถ้าหากว่าโชต้ากลับมา
ถ้า ใช่
ก็เป็นไปได้
โชต้าก็สามารถเล่นตรงนั้นได้
ก็เอางี้ว่าเรากำลังพูดในระบบที่ถ้าเจอร์เก้นคล็อปเล่น 4-3-3 โดยมีปีกขวาเพราะนั้นฮาวิเอเลียตอาจจะเป็น
อืม อืม
front runner แล้วตัวเลือกแรก
ฟอร์เรนเนอร์ใช่ใช่ใช่
อาจจะเป็นโชต้าก็ได้หรือ กักโป้ก็ต้องไปเล่น
อืม มันผมว่ามันยักโปก็เล่นได้มันเป็นช่วงจังหวะที่มันพอดีกับที่โชต้าเจ็บด้วยแหละผมว่านะ
ใช่ไหม
เอเลียตเลยได้ไปเล่นตรงนั้น
ถูก
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้แล้วเผอิญว่าผลงานดีด้วยผมคิดว่าตำแหน่งธรรมชาติของเอเลียตเนี่ยตอนที่เขาอยู่ฟูลแลมเขาเล่นตัวบนนะ
เล่นปีกขวา
ตัวรุกใช่ตำแหน่งของซาร่านั่นแหละ
พอมาอยู่ในทีม Livrpool มันเล่นไม่ได้อะ
เบียดไม่ได้ด้วย
เพราะใครจะเบียดซาร่าได้
ใช่ แล้วตอนนี้เขาก็ดูพัฒนาขึ้นโตขึ้น
เอาตำนานเก่าๆมายังเบียดยากเลย
โอ้โหไม่ไหวมั้งซาร่าเผลอๆตำแหน่งนี้
คือตอนนี้ซาร่ากลายเป็นนักเตะที่ สะสมสถิติกับ Livrpool มากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
อย่างเช่นตอนนี้ ยอดทำประตูใน PremierLeague ก็แซงไมเคิลโอเว่นไปแล้ว
ใช่ใช่ครับเป็น
121 ลูก
ติด top 10 ละใช่ไหม
ติด top 10
อีก112ประตูแซงเชลเลอร์
ไม่น่าได้ <laughs> เดี๋ยวเขาก็ย้ายแล้วซัมเมอร์ ก็เพราะนั้นก็ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้คล็อป
อืม
คือ มีคนแทนตำแหน่งมีแน่แต่แทนได้ดีแค่ไหนเนี่ยทุกคนก็เป็นห่วงแล้ว
ครับ อืม
นั้นเพราะเป็นห่วงเนี่ย ก็อาจจะกังวลไปก่อนก็ได้อาจจะดีก็ได้ อาจ
ใช่อาจจะดีก็ได้ถูกต้อง
จะไม่ได้ว่าดีเท่าซาร่าแต่อาจจะไม่ได้เสียหาย
ใช่แล้วในอีกมุมนึงเนี่ยถ้าเกิดประคองตัวไปได้แล้วก็เกมที่เสียซาร่าจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่เยอะแล้วก็ผลงานมันได้มันไม่ได้เสียหายเนี่ยพอซาร่ากลับมามันกลายเป็นมีตัวเลือก2คนโดยอัตโนมัติเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นผลดีก็ได้อย่าเพิ่งคิดในแง่ร้ายจนเกินไป
อืม ใช่ อันนี้เราพูดถึงเรื่องซาร่าก่อนนะ
อ่า ใช่ใช่อันเนี้ย
หรืออีกแผนหนึ่งอ่ะ
อ่า
อีกแผนหนึ่งคล็อปอาจจะปรับมาเล่นเป็น 4-4-2 ซึ่งก็เป็นไปได้คือ
ใช่ครับ อืม
ลด ไม่มีซาร่าก็ลดลง ลดการเล่นแบบต้องใช้ปีกเอามาเป็นหน้าคู่
อ๋อโอเค
แล้วก็มีมิดฟิลด์4คน
หน้าคู่ ซึ่งเล่นได้ไม่มี
เลยเป็น diamond เนี่ยเป็น diamond
เล่นได้สามารถเล่นได้
ซึ่งฮาวิเอเลก็มาเล่นมิดฟิลด์ด้านขวา
ใช่ใช่ หรือจะเป็นปรับแท็กติกอย่างที่พี่หนุ่มบอก
เขาก็อาจจะเป็นทางเลือกซึ่งคล็อปก็มีโอกาสจะทำเช่นนั้น
ถ้าหน้าคู่อ่ะก็คือดาวินยืนกับคักโปอะไรแบบนี้
เพื่อเป็นการที่ขาดซาร่าแล้วไม่จำเป็นต้องไป
หน้าคู่ไป
fix ที่ระบบ 4-3-3
อ่า
ก็โอเคมาเป็น 4-2 ก็หน้าคู่ไงกักโป
เออก็ โอเคนะ
หรือดาวินอะไรก็แล้วแต่
อ่า ใช่ใช่ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถหาคนที่แบบจะแทนซาร่าได้จริงๆก็อาจจะปรับแบบนี้เพื่อความเหมาะสมอ่ะตรงนี้เป็นอีกแผนหนึ่ง
เพื่อความเหมาะสม แล้วกลางก็จะมีตัวเลือกให้ใช้อีกเยอะ
อืม
กลางก็จะเป็นโอ้โหตัวเลือกเยอะเลยต้องแย่งกันอุตลุดอ่ะ
ถ้า แต่ทีนี้ว่ากันด้วยฟอร์มเนี่ยทีนี้เราขยับมาตรงกลางแล้วเอนโดเนี่ยว่าด้วยฟอร์มตอนนี้น่าจะเป็น
อ่ะ ตัดปัญหาซาร่าไปแล้วมันเดี๋ยวประมาณนี้
ตัดปัญหาไปละก็มี2ทาง
ครับผม
ที่น่าจะได้เห็น เอนโดเนี่ยตอนนี้ในตำแหน่งกองกลาง ไปมาอาจจะเป็นตัวเลือกแรกของคล็อปก็ได้เพราะว่า 4-3-3 เนี่ยเบอร์6มันต้องมี แล้วตอนนี้ไม่มีใครที่แบบจะมาแย่งเอนโดอ่ะถูกไหมพี่
จริง
ไมเซอร์ยังเจ็บอยู่ไบซิตเจ็บอยู่แล้วฟอร์มของเอนโดด้วยเพราะนั้นชัดเจน ถ้า 4-3-3 ก็เป็นเบอร์6ถ้า 4-4-2 เอนโดไม่อยู่ ก็ต้องเป็นคู่กลางที่อาจจะต้อง ช่วยกันเล่นได้อะไรลักษณะแบบนี้
ก็เนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้5-6 นัดหลังเนี่ยเอนโดหรือเอนโดเนี่ยเล่นตัวจริงตลอดแล้วก็ทำดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกมล่าสุดที่เจออาร์เซนอลนี่ก็เห็นชัดเลยว่า เขาสามารถจะปรับจังหวะการเล่นได้ เข้ากับรูปแบบที่คล็อปต้องการใช่ไหม
อืม
แล้วก็แจ้งบอลตัดบอลได้บ่อย
ใช่
แล้วก็ขนาดโดนใบเหลืองนะยังแบบ ไม่ ไม่ทำให้โดนใบเหลืองเพิ่มทำได้ไงเก่งนะ
ใช่ใช่ ใช่เก่งนะผมว่า
แล้วก็เนี่ยแหละตรงนี้แหละก็รอให้แม็กลิสเตอร์กลับมาหายกลับมาเดือนมกราคมใช่ไหม
น่าจะไปเดือนหน้าใช่
ถ้าหายกลับมาหลังปีใหม่
โชต้าด้วยอืม
แม็กลิสเตอร์ก็จะมาเล่นตรงนี้แน่ๆ
ทีนี้ส่วนยืนกับใครนี่มันได้หลายคนเลยนะ
เดินได้หมด
ใช่ไหม
คือถ้าเขาจะเล่น 4-3-3 ก็จะมีแม็กกาสวอตไลน์
อืม
เกิดที่โจนกาเฟนแบก
อืมอืมอืม
หาวิลเลตเข้าไปเล่นปีกใช่ไหมถ้าเล่นแบบนี้
ใช่
หรือถ้าจะเล่นเป็นกลาง 4-4-2 อะไรเงี้ยเขาก็เล่นได้
4-4-2 ก็ต้องมีคนหนึ่งฉีกไปซ้ายมันก็เล่นได้อยู่สมมติอาจจะเป็นสมมุติว่าเป็นกาเฟนแบกไปเล่นปีกซ้ายมันก็ได้เพราะเวลาเล่นจริงๆอาจจะไม่ใช่ปีกธรรมชาติก็คือเล่น
ใช่ ใช่ ใช่เป็น 4-2 diamond
ใช่ใช่อาจจะเป็นเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็
ก็เป็นไปได้ที่ลุยดิอาซจะต้องไปเล่นหน้าไงหน้าเล่นหน้าคู่อ่ะ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นปรับมันก็ปรับได้หลายรูปแบบ
เห็นไหม ใช่
ก็โอเคแหละ
แต่ก็คือตำแหน่งที่จะแทนก็คือตอนนี้ก็ต้องลุ้นแม็คอลิสเตอร์นะ
นึก แมลิสเตอร์รุ่นแมลิสเตอร์ถ้าแมลิสเตอร์ไม่ได้
ให้หาย ถ้าไม่พร้อมอ่ะ คือจริงๆอ่ะ Livrpool เนี่ยมันจะมีโปรแกรมหลังจากปีใหม่ไปแล้วมันจะเป็น FA คัพในวันเสาร์แรก แล้วคั่นด้วย PremierLeague
อาร์เซนอลใช่
แล้วก็
มี
FA คัพ
เล็ก ไอ้ลีครับลีครับ
แล้วก็มี ลีกคัพรอบรองชนะเลิศ2นัด
ฟูลแลม สองนัด
กับฟูลแลมในช่วงกลางสัปดาห์
ใช่ใช่เนี่ย
แล้วก็
11กับ24
PremierLeague ก็จะเป็นเสาร์ที่13กับเสาร์ที่20
มีเสาร์20นี่จะเป็น บอร์นมัธ บอร์นมัธนะครับ
คือ Livrpool มี PremierLeague แค่ 2แมตช์
7 10
2เสาร์ติดเสาร์ที่13กับเสาร์ที่20โปรแกรมนะโปรแกรม PremierLeague แล้วปลายเดือนก็จะเป็นในนี่ FA คัพรอบ4ถ้า Livrpool ไม่ตกรอบนะ
อืม
เพราะ Livrpool เจออาร์เซนอลนี่
อ่าฮะ
มีสิทธิ์ตกรอบนะอันนี้พูดตรงนะ
FA ครับใช่ไหม
ใช่รอบ 3อ่ะ
อืม อืม
จริงป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าตกรอบก็ไม่ต้องมาเตะ
ถ้าตกรอบเท่ากับว่าสิ้นเดือนมกราคม Livrpool ไม่มีโปรแกรม
อืม
ก็ซาร่าตอนนั้นอาจจะอียิปต์อาจจะตกรอบไปแล้วหรือยังไงก็อาจจะกลับมาพอดี
อ่าฮะ
แม้กระทั่งแต่เอนโดเนี่ยดูแล้วยากเหมือนกันนะญี่ปุ่นเนี่ย
10
มันน่าจะมี4ทีมสุดท้ายนะ
อืมญี่ปุ่นน่าจะถึง
หรือถ้าไม่ 4 ทีมสุดท้ายก็อาจจะเป็นรอบ8 ทีม
8 ทีมคือรอบแรกไม่
ซึ่งก็เลยสิ้นเดือน
ใช่ใช่
ใช่ไหม
13ไม่มีโปรแกรมพี่หนุ่ม
14ไง ผมเอ้ยมีดิ
ไม่มี13ไม่มีโปรแกรมอาจจะ
ไม่มีโปรแกรม Livrpool หรือไม่มีอะไร
ไม่มีโปรแกรมเตะเดี๋ยวก่อนนะมันเป็น
มีสิเพราะเพิ่งได้คิวมานี่
ไม่เห็นมีนะ
ได้คิว PremierLeague มา
Livrpool เนี่ยก็จะมีเตะอันนี้ผมเช็คก็จะมีถัดจากนิวคาสเซิลที่ซาร่าไปแล้วเนี่ยก็เจออาร์เซนอลใน FA คัพวันที่7นะครับ แล้วก็เจอกับฟูลแลมนี่กลางสัปดาห์วันที่10แล้วข้ามมาอีกทีคือวันที่21เลยนะ
ก็แสดงว่า Livrpool
ไอ้ช่วงนั้นมันหายไปไหนอ่ะ เออ
อาจจะไม่มีโปรแกรมวันนั้น
แล้วมันไปลงโปรแกรมอะไรล่ะนั่นใช่ไหม
คือ Livrpool อาจจะไม่มีโปรแกรมวันนั้น
เดี๋ยวผมดูโปรแกรมทีม ทีมอื่นด้วยพี่เท่าที่ดูนะ ไออย่างเบิร์นลี่เนี่ยก็ไม่มี
ไม่มีวันเสาร์แต่มีวันอาทิตย์หรือเปล่า
ไม่ใช่โปรแกรมมันข้ามไปเลย เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง
เนี่ยดูของ PremierLeague เลยง่ายๆเนี่ย
จะเป็น FIFA Day ก็ไม่ ไม่น่าใช่
เสาร์ที่ 13มีเชลซีกับฟูแล่ม
นะ คู่เดียวเหรอ
ทุ่มครึ่ง อาทิตย์ที่14มี3คู่นิวคาสเซิล ไม่ใช่มี2คู่เอเวอร์ตันกับ
นิวคาสเซิลแมนซิตี้
แล้วก็แมนยูสเปอร์
วันเสาร์2คู่
วันเสาร์มี2คู่
เชลซีฟูแล่มนิวคาสเซิลแมนซิตี้
ใช่ อันนี้พอได้คิวมา
แล้วก็วันอาทิตย์อีก2คู่
แล้วตลกไหมวันเสาร์มาเล่นทุ่มครึ่งนะฮะคุณผู้ชมตามเวลาบ้านเรา แล้วก็ไม่มีโปรแกรมเลยปะเตะอีกทีเที่ยงคืนครึ่ง
แล้ว4 ทุ่มไม่มี เอ๊ะ คู่ที่มือมันหายไปไหนอ่ะกำลังนึกอยู่
หาไหม ก็ไม่มีไงโปรแกรมไม่มี เพราะที่หมื่นจะไปเตะ ก็จะไปเตะวันที่16ก็มี20 ก็มี
16อีกคู่หนึ่ง อ๋อโอเคอย่างนี้พี่มันเป็นโปรแกรมพักหนีหนาวของ PremierLeague แต่ว่าเขาซอยเป็น2ช่วง
ถูกต้อง ซอยเป็นข้าวซอยเลย
ไปนึกไม่ นึก ก็คือเขาจะ พักเบรกหนีหนาวเนี่ยไม่เหมือนลีกอื่นซึ่งตรงนี้ผมชอบนะลีกอื่นเนี่ยเขาทุกทีมพักเหมือนกันหมดสัปดาห์นี้หายไปเลยแต่ PremierLeague เนี่ย
ก็ แค่7วัน
เขาแบ่งเป็น
ยกเว้นบุนเดสลีกาที่นานหน่อย
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่า
บุนเดสลีกาเขาจะเป็น 3อาทิตย์
เขาพักทั้งลีก
พักเลย
แต่ PremierLeague เนี่ยแบ่งพัก
แบ่งพัก
10 ทีมเนี่ย10 ทีมเนี่ยเตะสัปดาห์นี้
ห้าคู่เตะสัปดาห์นี้
5 คู่เตะสัปดาห์นี้
แล้ว5คู่เตะสัปดาห์ต่อไป
ไอ้5 คู่ที่เตะสัปดาห์แรกก็พักไป
ห
แล้วพอสัปดาห์ที่ 2
รือมีวันหรือมี midweek ด้วย
ประมาณนั้นแต่ว่าหลักๆก็คือพอสัปดาห์ที่2เนี่ยไอ้5คู่ที่เตะไปแล้วก็ได้พัก
ทั้งหมดอ่ะ ก็พัก พัก
5คู่ที่ได้พักก็มาเตะ ใช่ก็ว่าอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยพอดี สดๆมันนึกไม่ทัน
ก็ผม
ก็ว่าหายไปไหน
ก็พี่ได้คิวจากทวิชั่นเนี่ยตกใจหรือทวิชั่นไม่น่าผิดนะเพราะเขาต้องได้ตารางมา
วันที่ สัปดาห์นั้นใช่ไหม
ใช่
ก็คือเป็นสัปดาห์ที่
ได้คิว
Livrpool ได้พัก
วันที่13แล้วดูดิก็ถึงได้บอกว่ามันเตะทุ่มครึ่งเสร็จแล้วมันเตะเที่ยงคืนครึ่ง
ใช่ <laughs> แปลกไหม
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าน้องๆให้จะเอาไงดีวะ
แล้วช่วง4 ทุ่มพี่จะทำอะไรดีอะ
มือไงดีเนี่ย
แต่เวลากำลังสวยเลยนะกินข้าวต้มได้ มื้อหนึ่งทีนี้นิดนึง
กลายเป็นกักไป
เราเนี่ย
หรืออาจจะไปเริ่มเที่ยงคืนครึ่งเลย
ถ้ามอง แบบเอาแต่ใจหน่อยเราก็คงต้องลุ้นให้อียิปต์กับญี่ปุ่นเนี่ยตกรอบแรกเร็ว
ยากญี่ปุ่นตกรอบแรกเนี่ยยากอียิปต์มีโอกาส
ๆญี่ปุ่นอยู่กับเวียดนามอิรักอินโดนีเซีย
โอ้อินโด เอามุมไหนไปตก
ส่วนอียิปต์อยู่กับโมซัมบิกกาน่าเคปเวิร์ด
กาน่า โอ้คือเคปเวิร์ดอาจจะไม่เท่าไหร่แต่สองทีมนั้นมันชนะอียิปต์ได้ทั้งกาน่าและก็โมซัมบิก
ก็ต้องลุ้นแบบนี้ แต่ว่าโอเคแหละแน่นอนแหละตัวเอนโดกับซาร่าเขาคงบอกผมไม่อยากกลับมาเร็วหรอกผมก็อยากพาทีมเป็นแชมป์ทีนี้10 เกมที่เตะเนี่ย14 18 22 ของซาร่านะอียิปต์เพราะนั้นถ้าเกิดว่าอย่างดีที่สุดของ Livrpool ก็คือจบเกมกับเคปเวิร์ดนัดสุดท้ายของรอบแรกเราตกรอบซาร่าก็เดินทางกลับมาแล้วก็ จะสามารถลงช่วยทีมได้ก็ตั้งแต่เจอเชลซีเจออาร์เซนอลเจอเบอร์ลี่ในลีกช่วยได้หมดเลย
นั่นกุมภาไหมอ่ะ
กุมภาไงพี่ก็คือเขาเตะ 22 ตกรอบ
ก็ถือว่าถ้าอียิปต์
ถ้าตกรอบนะ
ตกรอบแรกเนี่ยเป็นเรื่องดีเพราะซาร่ากลับมาก็ได้พักด้วย ก็ได้ไม่ต้องเล่น
ได้พักแล้วเล่นกับเชลซีอาร์เซนอลได้อะ
ถ้าหาก Livrpool ตกรอบด้วยอาร์เซนอลก่อนนะเอฟเอคัพจะไม่มีโปรแกรมสิ้นเดือนไง
ด้วยเลย
เสาร์สิ้นเดือนจะไม่มีโปรแกรมเอฟเอคัพรอบ 4ก็เท่ากับพักแต่ถ้ามีก็โอเคอ่ะซาร่าก็ได้เล่นอยู่ดี
ใช่ใช่ มีก็โอเคแต่หลักๆนี่คือเกมเชลซีอาร์เซนอลมันเป็น PremierLeague
ครับ
ถ้าซาร่าสามารถช่วยได้นะก็เยี่ยม
อืม
นะครับส่วนเอนโดเนี่ยจะเตะ 14 19 24 นะครับถ้าเกิดว่าจับพลัดจับผลูญี่ปุ่นตกรอบจริงๆเนี่ยยังกลับมาเจอเชลซีกับอาร์เซนอลได้
อืม นั่นหมายความว่าญี่ปุ่นจะต้องแพ้เวียดนามและอินโดนีเซียนะครับ
ยาก คือญี่ปุ่นหวังยากกว่าอียิปต์แต่อียิปต์คราวที่แล้วก็เข้าชิงเลยนะพี่อียิปต์กับเซเนกัลอ่ะที่เรา
ก็แหมมัน บอลทวีปนี้มันชิงกันไม่ใช่บ่อยๆนะเพออียิปต์อาจจะได้เยอะสุดใช่ไหม
ใช่ก็เราตีเป็น worst case ไปเลยว่าเข้าชิงทั้งคู่
เออ ก็แล้วแต่ก็ ตำแหน่งของซาร่าแล้วก็เอนโดก็อย่างที่เราพูดประมาณนี้นะครับ
ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นี่ผมกำลังดูผ่านไปให้ถึงรอบน็อกเอาท์ให้ด้วยนะ รอบน็อกเอาท์คือรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยของทางแอฟริกานะพี่เขาเตะ 27 28
ก็สิ้นเดือนพอดี
27 28 เนี่ยสมมุติว่าตกรอบเนี้ย อียิปต์ยังกลับมาทันเจออาร์เซนอลนะแล้วเผลอๆกลับมาทันเจอเชลซีด้วยเชลซี 31 ผมว่า
อืม ใช่ใช่
key กุญแจมันอยู่ที่ 2 เกมเนี้ย
อืม
โดยเฉพาะเกมกับอาร์เซนอล 4 กุมภาเนี่ย เราสามารถให้อียิปต์ได้เข้ารอบลึกที่สุดก็คือ โอ้เตะ 2 กับ 3 กุมภาพันธ์นี่ไม่ทันนะ
อืม
สมมติไม่ทันก็คือตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย
ของเขานัดชิง 12 กุมภาไหมอ่ะ
ใช่
ของแอฟคอนอ่ะ
นัดชิง 10 11
12 11 กุมภาแล้วแต่ว่าไอเอเชียนคัพนัดชิงมัน10
ใช่ 11
กุมภา
มันเหลื่อมกันวันเดียวใช่
วันสองวันวันเดียว
ไหมมันช่วงเวลาใกล้ๆกัน
อืม
เพราะนั้นก็ตีว่าโอเคถ้าอยากให้2คนนี้นะ กลับมาช่วยทีมได้ในเกมเจออาร์เซนอลซึ่งน่าจะสำคัญมากๆ 4 กุมภาพันธ์เนี่ย
อืม
ลุ้นให้ไปไกลที่สุดแค่รอบ 2ถ้าไกลกว่านั้นโอเคตัวใครตัวมัน
อืมอืม อืม เราก็ไปแช่งเขาทำไมเนี่ย
ไม่ได้แช่งพูดให้ฟังนะผมเนี่ยไม่แช่งเลย
อืม แต่ผมมาพูดไม่แช่งก็เหมือนแช่งใช่ไหม
ให้ ไม่แช่งเหมือนแช่งให้เล่าเท่ากับแช่ง
ไม่พูดชอบเป็นเนี่ยเป็นคนปากพะล่วง
ผมเนี่ย ถ้าผมเนี่ยพูดบวกถ้าพูดบวกคือลบ
ถ้าบอกว่าเจ็บคือเจ็บ
บอกคืออ้าว
ก็เคยพูดอะ
ถ้าบอกว่าไม่เจ็บ
เคยบอกนักเตะว่าเจ็บก็เจ็บเลยจริงๆ
เจ็บ ถ้าบอกว่าไม่เจ็บมันก็
ก็มันไม่เจ็บอยู่แล้ว
ถ้าบอกไม่เจ็บมันก็เจ็บ
<laughs> อ่ะโอเค
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับเราดูการแก้ปัญหาของเจนคอปในเดือนมกราคม
ใช่ใช่
2024
นะ ฝากไว้กับคู่มือแล้วก็โปสเตอร์ PremierLeague แล้วก็ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับทาง Siamsport ก็ยังคงผลิตออกมาจำหน่ายนะครับแล้วก็รายการสยามกีฬาเดลี่นะครับรายการข่าวนะครับนำข่าว เรียกว่าทั่วโลกนะทั้งไทยทั้งต่างประเทศฟุตบอลไม่ฟุตบอลเนี่ยเอามาคุยกันนะครับเที่ยงตรงจันทร์ถึงศุกร์นะทาง Siamsport YouTube แล้วก็สยามกีฬา YouTube รวมไปถึง Facebook ของสยามกีฬานะครับ ใน
แล้วก็อย่าลืมโครงการรณรงค์ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส
สสส
แอลกอฮอล์ที่เราดื่มส่งผลต่อสมองแต่ละส่วนและกระทบกับการขับขี่อย่างไร ทันทีที่ดื่มแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ถูกดูดซึมผ่านหลอดเลือดเข้าไปทำลายเซลล์สมองได้โดยตรงทำให้การสร้างสารสื่อประสาทลดลงอาการระยะเฉียบพลันสูญเสียการควบคุมตัวเองสูญเสียความจำระยะสั้นในด้านความคิดการใช้เหตุผลลดลงเสียการควบคุมการเคลื่อนไหวทรงตัวถ้าได้รับแอลกอฮอล์ในปริมาณมากทำให้กดการหายใจระดับความรู้สึกตัวลดลงได้ ผลกระทบความสามารถในการขับขี่ 1. ผลต่อการมองเห็น แอลกอฮอล์ส่งผลต่อการโฟกัสของดวงตาทำให้ตาเบลอเห็นภาพซ้อน 2. สมองสั่งเบรกไม่ทันเพราะแอลกอฮอล์ทำให้การส่งต่อข้อมูลจากสมองสู่อวัยวะส่วนอื่นช้าลงส่งผลให้ความสามารถในการตอบสนองต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้าลดลง 3. ตัดสินใจผิดพลาดเพราะแอลกอฮอล์ส่งผลต่อสมองส่วนควบคุมสมาธิส่งผลต่อการความสามารถในการตัดสินใจต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้า 4. ง่วงซึมหลับในเพราะแอลกอฮอล์ทำให้ประสาทเฉื่อยชา 5. ตากับเท้าไม่ทำงานร่วมกันเพราะแอลกอฮอล์ทำให้การมองเห็นและการควบคุมกล้ามเนื้อขาดการประสานกันดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส.
ใช่นะครับดื่มไม่ขับกันนะ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับ Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง 3 ต่อ กับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ผ่อนสบายๆ เพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง 2 ปี ต่อที่ 2 มอบส่วนลดเพิ่ม 15,000 บาทสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ต่อที่ 3 มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2566 เท่านั้น รายละเอียดติดตามเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา เพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเอง เช่น กู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้ คลิกลิงก์แปลก เสี่ยงเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง K-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ Line Official KBank Live หรือโทร 02 888 8888
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon 300 รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรก ที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด 10,000 บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566 นี้ รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon 300 ราคา 129,900 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,000 บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด 10,000 บาท ฟรีประกันภัยรถหาย 1 ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ alpha-volantis.com YouTube /@alpha-volantis หรือโทร 020791865 หรือ Facebook Alpha Volantis ขอขอบคุณ Birdy Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลอง Birdy Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยสุดๆ ต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าแค่ 35 แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ป๋องนี้ต้องลองเลย
ครับผมอ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ